เอาละครับผมสวัสดีทุกคนเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Big Boss What the Fuck ครับวันนี้มาอยู่กันใน Satisfactory นะฮะยังไม่ได้เลิกเล่นนะแล้วก็ไม่ได้ห่างหายไปไหนนะฮะที่สองวันที่ไม่ได้ลงคลิปเนี่ยอ่าตรงๆเลยยอมรับตรงๆเลยก็คือติดเกมฮะเกมที่เล่นก็คือ Sea of Thieves นะครับ <laughs> เรียกว่าไปล่องเรือหารักมาอยู่นะฮะแล้วก็อยู่กับผองเพื่อนของผมนั่นเองนะฮะแล้วก็จริงๆแล้ว ผมอัดคลิปไว้ด้วยนะครับก็ถ้าเกิดสมมุติว่ามีเวลาตัดนะครับก็จะลงให้ดูนะครับผมก็เป็น moment แบบว่าสนุกสนานกับเพื่อนๆนะแบบเล่นกันแบบเฮฮาปาร์ตี้ทุกคนก็น่าจะรู้กันดีว่าการเล่น Sea of Thieves มันสนุกแค่ไหนนะครับแล้วก็อาจจะมีคำหยงคำหยาบบ้างก็ต้องขออภัยด้วยเวลาคุยกับเพื่อนนะนะมันก็ต้องมีกันนิดนึงฮะเอาล่ะเรามาโฟกัสกับเกมของเราก่อนนะก็คือ Satisfactory นั่นเองนะครับ ก็ทบทวนให้ฟังนิดนึงสำหรับใครที่แบบเอ้ยเข้ามาดูเป็น part แรกนะครับผมหรือว่าหลงเข้ามาดูนะฮะก็อยากจะบอกว่าตอนนี้เนี่ยผมสร้างโรงงานต่างๆเนี่ยสามอย่างนะครับก็คือไม่ใช่โรงงานสิเรียกว่าหัวขุดนะครับหัวขุดเหล็กหัวขุด copper แล้วก็หัวขุดหินนะครับตอนนี้นะผมมีสิ่งที่เรียกว่า copper ingot นะครับหรือว่า อ่า copper ทองแดงหลอมเนี่ยเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็กำลังส่งเข้าเรียกที่เก็บนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับผมก็จะเต็มไปด้วยแบบว่าสายพานเหล็กขนาดใหญ่นะเข้าสู่เตาหลอมตรงนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นที่หลอมเหล็กขนาดใหญ่นะครับเรียกว่าเฟี้ยวๆเลยทีเดียวนะครับ ส่วนบริเวณตรงนู้นเนี่ยก็จะเป็นคอนกรีตนะฮะออกมาเป็นถุงปูนเลยเห็นไหม นั่นแหละครับก็เป็นสามอย่างที่เรียกว่าเป็น main main หลักนะที่เขาเอาไป craft อย่างอื่นกันแปรรูปเป็นน็อตตะปูนู่นนี่นั่นนะครับเดี๋ยว part นี้เราจะมาลงลึกในเรื่องของการทำ constructor กันหรือว่าไอ้เครื่องแปรรูปนะครับผมเรียกว่าพวกเหล็กพวก copper ทองแดงเนี่ยแหละให้เป็นสิ่งของที่เรียกว่าควรใช้ครับแล้วก็ตอนนี้ผมมี mission ด้วยนะครับก็คือสร้างทองแดงให้ได้สามร้อยอ่าสร้างน็อตสกรูอะไรพวกนี้ให้ได้สามร้อยแล้วก็เหล็กแผ่นหนึ่งร้อยซึ่งก็น่าจะ easy นะฮะ ตรงนี้เนี่ยผมทำรอไว้แล้วนะครับผมว่าตรงนี้เป็นที่เก็บทองแดงนะครับผมส่วนตรงนี้แหละเป็นที่เก็บโหเหล็กก้อนโคตรเยอะ โอ้ my god เอาละผมจะต้องต่อไปประเด็นคือตรงนี้เนี่ยมันอาจจะชนกันนิดนึงปะเนี่ยเพราะว่าตรงนี้มันออกมามันก็จะชนกันงั้นผมจะสร้าง constructor เนี่ยตรงนี้เนี่ยไว้สี่อันนะครับก็คือมีหนึ่ง สอง สาม สี่เฮ้ยเดี๋ยวผมขอดูก่อนว่า constructor เนี่ยมันสร้างอะไรได้บ้างนะครับผมไปดูแป๊บหนึ่งก่อนที่จะสร้างกันนะครับ ไอโรงงานแปรรูปอันนี้เนี่ยดูสิ production นะครับ อ่า by craft มีอะไรครับบ้างเอ่ยถ้าสมมุติว่าเราจะ craft เหล็กแผ่นนะฮะ โอเคเหล็กแผ่น เหล็กเส้นนะครับผมแล้วก็เป็นสกรูใช่ไหม เอาล่ะ แล้วก็ในส่วนของอันล่างก็เป็นสายไฟใช้ copper นะฮะ ใช้ทองแดงอ๋อโอเคมันจะเป็นขั้นๆมันมาเรื่อยๆนะ ก็คือ ระหว่างสองอันนี้นะใช้เหล็กก้อนนะครับผมอันนี้เนี่ยใช้ในส่วนของเหล็กเส้นมา craft อีกทีนะก็จะเป็นทอดทอดต่อกันไป ซึ่งใน part นี้เนี่ยผมจะเปลี่ยนแปรรูปเหล็กก้อนนะให้เป็นสองอันนี้ก่อน แล้วถ้าเกิดเวลาเหลือเนี่ยผมก็จะต่อด้วยสกรูอันนี้เลยนะครับเป็นน็อตนะฮะเป็นน็อต นะแล้วก็เราก็จะผลิตสายไฟกันต่อเลยอะไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับตรงนี้ขอดู status ไฟฟ้านิดนึงฮะสิบเท่าไหร่สิบแปดทับสามสิบยังเหลือนะครับผมยังเหลืออีกประมาณสิบสองหน่วยนะ ก็ยังพออยู่เอาล่ะตอนนี้มลพิษเริ่มเยอะละ <laughs> ผมมาสร้างมลพิษให้กับดาวเอเลี่ยนกันแล้วนี่เดี๋ยวผมจะสร้างอันนี้ก่อนฮะทุกคนอ่าเป็นในเรื่องของ constructor เฮ้ยแป๊บนึงนะฮะผมเริ่มรู้สึกกังวลผมขอเวลาดูแป๊บนึงนะฮะว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเรา มันมีในเรื่องของโรงงานผลิตไฟฟ้าแบบใหม่ไหม น่าจะเป็นในเรื่องของอ่า base building logistic ไม่ใช่นะครับอันนี้ป่าวะ tier ศูนย์สิ่งที่ tier ศูนย์มีก็คือโรงงานไฟฟ้าก็คือ power พวกนี้นะฮะ ถ้าเป็น tier สองอะต่อไปก็จะเป็น อ่าดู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 ก่อน มีโรงงานไฟฟ้าแบบ very good กว่านี้ไหมอันนี้ไม่ใช่อันนี้มันคืออะไรไม่รู้แบบ sink โอเค อันนี้เป็นอ่ำอ่ำ jump pad มีไว้ทำอย่างวะนี่แล้วก็อะไรพวกนี้ฮะจะบอกนะว่าไฟฟ้าผลิตได้แต่การที่จะเอาเชื้อเพลิงต้นมงต้นไม้มา craft อย่างเดียวเลยอันนี้ก็น่าเศร้าอยู่แต่ก็ไม่เป็นไรผมว่าถ้าปลดล็อก tier เป็นเรื่อยมันน่าจะดีขึ้นนะฮะเอาล่ะครับเราเริ่มเลยดีกว่านะครับทุกคนโอเค ผมจะสร้างไอ้นี่แหละไว้ตรงนี้นะครับ เปลี่ยนแปลงนิดนึงว่ะ จริงๆเลย ผมขออนุญาตนะครับผมอ่าขยับอันนี้ออกก่อนแป๊บโอเค ผมต้องขยับถอยหลังมาหน่อยเพราะว่าถ้าเกิดเอาสายพานตัวนี้ออกมามันจะชนกันเห็นปะมันจะโค้งกันแล้วก็ชน อุ้ยถ้าผมเอาของข้างในแป๊บนึงนะข้างในมีของอ๋อดีแล้วมีไม่เยอะนะครับตกใจหมดเลย โอ้อุ้ยออกมาโอเคเอาออกไปชวบโอเคน่าจะได้ฮะแล้วก็ถอยหลังไปนิดนึงฮะเพราะตอนนี้เนี่ยมันมั่วซั่วกันนิดนึง โอเคผมจะถอยให้มันตรงๆต้องทำยังไง โอเคประมาณนี้น่าจะพอได้อยู่นะครับ โอเค เนี่ยทีนี้ก็ไม่ชนกันละผมว่าน่าจะไม่ชนแล้วตัดสายพานเข้ามาฮะ โอเค โค้งเหมือนเดิมยังเอ่ยเอาละเรียบร้อยทีนี้เนี่ยตรงนี้ก็จะมีที่วาง constructor อ่าสามอันสี่อันที่จริงผมสร้างเหล็กเกินมาอันนึงนะเนี่ยเพราะว่าจริงๆแล้วเหล็กก้อนที่เอาไปผลิตเนี่ย มันสามารถสร้างได้สองอย่างก็คือเหล็กแผ่นกับเหล็กเส้นใช่ไหมงั้นมันก็จะเหลืออันนึงที่เราไม่รู้จะไปสร้างอะไรเราก็ปล่อยไว้ก่อนนะครับ หรือว่าอาจจะสร้างเหล็กแผ่นทั้งสองอย่างแล้วก็เหล็กเส้นอะไรอย่างงี้ก็ได้นะครับโอเคผมเริ่มเลย ต้องสร้างโรงไฟฟ้าเพิ่มด้วยนะครับก็คือให้มันเป็นเฉพาะตรงนี้เดี๋ยวผมขอดูก่อนถ้าผมจะสร้าง constructor ที่มันมีกี่อันเอ่ยมีสี่หน่วยใช่ไหม สี่ สี่ สิบหกนะครับงั้นเราจะสร้างเพิ่มให้เขาเป็นโรงไฟฟ้าหนึ่งอันเลยก็คือเฉพาะอันเดียวนะครับเพราะโรงไฟฟ้าได้สามสิบหน่วยนะโอเคเราเริ่มเลยดีกว่านะครับ part นี้ไปเร็วแล้วกันนะครับผม ผมจะสร้างไว้นะตรงนี้หัวมุม หัวมุมตรงนี้สักหนึ่งอันจัดไป โอเค ตรงนี้อีกอันได้ไหม โอเค โอ้ของหมดนะ รู้สึกว่าอะไรจะหมดฮะสายเคเบิลจะหมดอ่ะนี่อืมเดี๋ยวไป craft แป๊บหนึ่งนะ สายเคเบิล จัดไป นี่ไงนะครับ craft ได้ห้าอันพอดีน่าจะพอเสียเวลานิดนึงฮะเดี๋ยวต้อง craft เป็นสายไฟโอเคครับสายไฟมาเยอะๆเลยเดี๋ยวสักพักหนึ่งนะเรื่องพวกเนี้ยเราจะไม่ต้องใช้แล้วไอ้เครื่องเนี้ยไอ้เครื่องโต๊ะ craft เนี่ยเราอาจจะไม่ต้องใช้แล้วเพราะว่า อนาคตมันจะเป็นในเรื่องของอัตโนมัติหมดแล้วนะครับผมตรงนี้เนี่ยอาจจะมีบางอย่างที่อาจจะใช้อยู่อย่างเช่นอ่าพวกไบโอมอะไรพวกเนี้ยโอเคเนาะ เอาล่ะมาสร้างกันต่อ อยู่ตรงไหนเอ่ยตรงนี้อ่ะ สร้างให้มันเท่ากัน หันหน้าถูกต้องใช่ไหม โอเค เท่ากันหรือไม่ ดูก่อนนะครับผม เราจะได้ให้มันสวยงามเฮ้ยโหเป๊ะเลยเอาล่ะทีนี้เนี่ยโกดังอันนึงเนี่ยมันจะไม่ได้ใช้ไว้ทุกคนเออจากใจเลยเดี๋ยวผมจะเก็บให้เต็มแล้วผมก็จะปิดเครื่องเครื่องนึงในการขุดไปเช่นเครื่องซ้ายสุดตรงนู้นเนี่ยผมจะปิดไปก่อนเพราะว่าตอนนี้เราใช้แค่เหล็กสองโกดังนี้นะครับเข้าสู่ constructor ตรงนี้กับตรงนี้เท่านั้นนะก็ไม่ได้ใช้เพิ่มแล้วนะครับ เอองั้นผมจะต่อที่ตรงๆหน่อยก็คือผมจะต่ออันนี้เข้านี่อันนี้เข้านี่แล้วตรงกลางผมจะไม่ใช้นะก็จะไปปิดเครื่องกลางถ้าเกิดสมมติว่ามันเก็บเต็มแล้วก็จะไปปิดเครื่องกลางไว้เอาล่ะต่อเลยนี่ไป ตรงนี้ไป เหล็ก ก้อนก็จะเข้าสู่ constructor ของเรานั่นเอง และบริเวณเดียวกันนะครับผมอันริมสุดก็คือของทองแดงไง เดี๋ยวผมจะสร้างโค้งเข้าไปให้มันสวยงามสวยไหมเนี่ย ได้ไหม อืมเบี้ยวนิดนึงอย่าเพิ่งใจเย็นโอเค เอาไว้ตรงนี้นิดนึงฮะ โอเค เอาล่ะผมว่าไม่น่าเบี้ยวละ ชวบโอเคเรียบร้อย เอาล่ะถือว่าใช้ได้นะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นขบวนการผลิต ตรงนี้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะไปเก็บของจากไกลๆตรงนู้น หรือว่าเก็บเหล็กข้างหลังนี้ก็จะเข้าสู่กระบวนการผลิต constructor นะครับหรือว่าโรงงานแปรรูปทั้งหมดเลยจริงๆเนี่ยมันจะแบบมันจะเฟี้ยวกว่านี้ถ้าเกิดผมเปลี่ยนไอ้ที่ผลิตคอนกรีตจากตรงนู้นเนี่ยมาไว้ตรงนี้ด้วยตรงนี้ก็จะเป็นที่ผลิตหมดเลยนะ <laughs> ก็จะเฟี้ยวแบบเฟี้ยวจัดเลยอะเอาล่ะทุกคนเดี๋ยวผมจะสร้างโรงไฟฟ้าสักหนึ่งอันนะฮะ เดี๋ยวสักพักเนี่ยถึงระยะหนึ่งผมอาจจะต้องมาทำการปรับเปลี่ยนโรงไฟฟ้าใหม่เพราะว่าตอนนี้มั่วจริงนะครับพูดตรงเลยนะโอเคฮะผมดูก่อน ที่เสียบไฟมันอยู่ด้านหลังใช่ไหม ผมก็จะวางไว้นะตรงนี้ไป วางได้ปะเนี่ยอู้ขาดสายไฟยี่สิบห้าอัน what รอก่อนนะครับผม part นี้ก็ต้องวิ่งเรียกว่า craft ของกันค่อนข้างเยอะนะครับนี่จะเป็น part สุดท้ายที่ได้วิ่งมั่วๆแล้วเพราะว่า part หน้าจะเป็นระบบ auto แล้วผมว่าก็น่าจะ chill ขึ้นนะครับต้องใช้สายไฟยี่สิบห้าอัน ครับอ่ะ ให้ได้เยอะๆเลยเผื่อใช้อย่างอื่นอีกนะครับผมเอามาเยอะๆเลยเอาสักร้อยหนึ่งแล้วกันเนาะ โอเคเรียบร้อยครับหนึ่งร้อยเรียบร้อยแล้วนะก็มาสร้างกันเลยแล้วกันนะครับระบบโรงไฟฟ้าตรงนี้นะ อ่ะฮะ ฟืบ จะหมุนไปด้านหลังตรงไหนคือ ที่จิ้มโอเคด้านหลังตัวนู้นอ่ะ โอเคตรงนี้ผมว่าน่าจะได้นะครับ ไว้ตรงนี้เลย โช เป็นอย่างไร อ่าฮะ ได้อยู่นะครับผมจะเอาไฟฟ้า ต่อสายไฟสักหนึ่งอันเป็นเสาไฟไม่ใช่สายไฟอ่ะให้มันอยู่ด้านหลังตรงเนี้ยมันจะได้แบบว่าสวยงามนะครับทุกคนเราก็จะให้มันอยู่ตรงบริเวณตรงนี้นะฮะ ชึบ โยงอันนี้มา จึ๊บ จึ๊บอ่าแล้วก็อันนี้เข้านี่ไป อันนู้นเข้านู่นไปแล้วก็สุดท้ายนะครับอันนี้โยงไปนู่นนะครับอันไกลสุดเบ้ย เรียบร้อยตรงนี้ก็จะได้ระบบเรียกว่าแปรรูปหนึ่งอันนะครับผมเรียกว่าใช้ไฟแยกไม่ต้องไปยุ่งกับใครเดี๋ยวผมขอดูก่อนว่าอันนี้เนี่ยผมจะผลิตเป็นอะไรเดี๋ยวผมตั้งเลยอันนี้ทองแดงใช่ไหมทองแดงมาอย่างแรกเลยเราไปทำสายไฟก่อนเลยนะครับผมอ่ะเราเลือกเป็นสายไฟก่อนอันที่สองเนี่ยอ่าอันนี้เราไม่ได้ใช้ใช่ไหม เอ้ยใช้สิเออนี่เราใช้นะใช้เป็นเหล็กอ่าเหล็กเส้นแล้วกันโอเคอันนี้เป็นเหล็กแผ่นนะโอเคฮะ เดี๋ยวผมขอเดินดูนิดนึงฮะทุกคนว่าอ่าแถวๆบ้านเราเนี่ยเชื้อเพลิงมันเป็นอย่างไรบ้างเนาะ ตอนนี้น่าใช้เชื้อเพลิงเยอะอ่ะเหลือไม่เหลือเยอะแล้วเนี่ยอ่ะใส่เข้าไปให้เต็มฮะ โชใช้เชื้อเพลิงเยอะจัดเลยครับอันนี้หนึ่งร้อยห้าสิบเนาะและอันนี้อ่ะ อันนี้น่าจะใช้ไม่เยอะเท่าไหร่ ก็เยอะอยู่นะ <laughs> ยังมีอีกสองร้อยฮะเอาไปเหลือร้อยเดียวเดี๋ยวผมไปคราฟก่อนแล้วเดี๋ยวผมขอเดินเก็บเชื้อเพลิงแป๊บนึงฮะเดี๋ยวผมตัดเลยแล้วกันนะครับผมจะได้ไม่เสียเวลาในการรับชมนะ เอาละครับผมได้เชื้อเพลิงมาห้าร้อยเกือบหกร้อยนะฮะก็น่าจะพอใช้ละเดี๋ยวผมไปใส่ตรงนี้ก่อนเราจะได้เริ่มกระบวนการผลิตนะครับเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะต้องมีโกดังเก็บอะเด้โกดังเก็บของแปรรูปต่างๆที่จริงเนี่ยเอาตรงๆเลยนะมันควรจะเก็บหลายๆอย่างเข้าโกดังเดียวกันได้นะครับ <laughs> มันจะเป็นอะไรที่เฟี้ยวมากเลยเพราะต้องสร้างโกดังทุกๆอันนี่มันก็ไม่ไหวนะ เออจะทำยังไงดีนะครับผมอยากจะไม่อยากให้โกดังมันรกด้วยนะครับ ผมอยากจะให้มันอันนี้คือน่าจะเป็นสิ้นสุดของกระบวนการผลิตแล้วเราคงไม่ได้เอาอะไรไปทำอะไรอีกไหม โอเคตรงนี้ไปหนึ่งอันฮะ เรียบร้อยเบี่ยงมา โอเคหนึ่งอันฮะแล้วก็อันสุดท้ายครับตรงนี้ ชึบชับชึบชับหามุมหามุม และก็อันสุดท้ายครับผมเราให้ใส่โอ้เรียบร้อย อ่าฮะ ก็น่าจะเท่ากันแล้วไหมดูความสวยความงามอุ๊อันนี้รู้สึกว่าจะกระเดิกขึ้นมา <laughs> ถอยหลังไปนิดนึงไหม โอเคถอยหลังไปนิดนึงแล้วกัน อ่าฮะ ผมจะถอยมันลงไปนิดนึงครับ เพื่อความสวยงาม โอเค ผมว่าน่าจะได้ละ เท่ากันยังเอ่ย อ่าฮะ โอเค เท่ากันแบบเฟี้ยวๆ เรียบร้อยครับ ทีนี้ก็จะเป็นที่เก็บนะฮะ เดี๋ยวอนาคตผมว่าเรื่องสายพานมันน่าจะยุ่งยากกว่านี้ ตอนนี้ก็อาจจะต่อแบบ simple simple ไปก่อนครับ เอาจริงๆเนี่ยผมไม่เคยดูคนอื่นเขาเล่นนะครับ ผมอาจจะผ่านตาบ้างนะครับ แต่ไม่รู้รายละเอียดของเกมเลย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทุกๆคนที่เขาเล่นเนี่ยเขาใช้ตู้คอนเทนเนอร์เยอะเหมือนผมหรือเปล่า หรือว่าผมสร้างผิด หรือว่าแนวทางการสร้างของผมเนี่ยมันดูแปลกๆของคนอื่นหรือเปล่า ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ก็เออตอนนี้เนี่ยตู้คอนเทนเนอร์ของผมเนี่ยมันเยอะจัดเลยนะครับ แต่ว่าผมอะที่สร้างไว้เพราะว่าผมอยากจะมีที่เก็บอะทุกๆอย่างไว้สำรองนะครับ เผื่อว่า มันต้องใช้อะเออก็เลยแบบว่าเข้าไปโดในเรียกว่าคอนเทนเนอร์ได้เลยนะครับ ไม่ต้องสร้างนู่นสร้างนี่เยอะแยะอะจัดไปต่อนี่ฮะ แล้วก็นี่สูนี่ โอเค เดี๋ยวผมจะเปิด ไฟฟ้าแล้วนะครับผมโดยใช้ไฟฟ้าตรงนี้แล้วก็จัดไปสองร้อย เปิดเครื่องทุกอย่างทำงานตรงนี้เจียแล้วโว้ยระบบเจียนี่ไงเปลี่ยนจากเหล็กอะไรเนี่ยเหล็กก้อนใช่ไหมเนี่ยเหล็กก้อนนะครับเป็นอันนี้คืออะไรอะ สายไฟอ๋อโห เชรดเคโคตรเฟี้ยวเลยนะฮะแล้วอันหลังๆอะเป็นยังไงบ้างอะ มันดูทำงานช้าๆตรงเนี้ยอันนี้คือเหล็กเส้นนะฮะแล้วก็อันนี้ก็คือเหล็กแผ่นทำไมเหล็กแผ่นมันดูวางโง่ๆไงก็ไม่รู้นะฮะ เอาล่ะเรียบร้อย ตรงนี้เราก็ได้ขบวนการการผลิตแบบโคตรแจ่มนะครับผมก็คือ เราได้ทองแดงจากตรงนู้นนะครับผมโยงมาสู่ตรงนี้นะครับก็จะเป็นในเรื่องของสายไฟเรื่อยๆนะครับอาจจะช้านิดนึงหรือเปล่าไม่แน่ใจ <laughs> น่าจะช้าแหละนะครับเพราะว่า ทองแดงนี่น่าจะช้าสุดเพราะว่ามันกว่าจะมานะครับสายพานมันก็ยาวไปกิโลเลยนะฮะเอาล่ะทีนี้เนี่ยตอนนี้เราได้เหล็กแผ่น แล้วก็เหล็กเส้น ก็จริงนะฮะทีนี้เนี่ยมันมีบางอย่างที่เราต้องใช้นะครับอย่างเช่น พวกน็อตอะไรอย่างเงี้ย ผมว่าพวกน็อตอย่างเงี้ยมันไม่ได้ใช้ทุกวันนะครับแล้วก็ไม่ได้ใช้ทุกสิ่งก่อสร้างเสมอไป ผมอาจจะต้องมาสร้างไว้เองนะครับผมอาจจะไม่ต้องแบบทำโรงงานผลิตน็อตไว้เลยไม่งั้นมันจะมีน็อตแบบเป็นหมื่นๆแสนๆอันเนี่ย ก็ไม่น่าจะได้ใช้นะผมว่าเราเอาอันที่แบบว่ามัน มันพอเหมาะพอเจาะดีกว่าและอันนี้เนี่ยคือเป็น reinforced plate นะครับผมเป็นแผ่น reinforced ขนาดใหญ่แล้วนี่คืออะไรอ่ะ อ๋อนี่คือน็อตอ่ะ reinforced ที่ต้องใช้ไหมน่าจะเอาไว้สร้างในส่วนของบ้านเรืออะไรพวกนี้ปะ ถามจริงนะตรงๆเลยมีไฟติดไหมเกมนี้ ขอดูแป๊บ เออแล้วก็ผมต้องทำในส่วนของการ research ขวามือด้วยนะครับเก็บของให้ได้ครบสามร้อยกับสามร้อยแล้วก็หนึ่งร้อยเดี๋ยวผมสร้างอันนี้ครบสามร้อยก่อนแล้วกันอะมันจะได้ชิวๆไปยังไงก็ครบอยู่แล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้ถ้า craft ในตัวเราครบสามร้อยนะ โอเค ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ part นี้เรียกว่ามาฉลุยนะครับไม่ได้แย่อะไรนะครับไม่ได้เล่นหลายวันนะครับบอกเลยเพราะว่าอย่างที่บอกติดกับ Sea of Thieves อยู่นะครับ <laughs> ก็จะตัดคลิปลงไปให้ดูเรื่อยๆนะ Sea of Thieves อาจจะแบบอย่างที่บอกนะครับเล่นกับเพื่อนกับการที่ผมทำคลิปคนเดียวเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะครับเพราะว่าการที่ผมทำคลิปคนเดียวผมก็จะพูดคนเดียวนะครับการใช้น้ำเสียงก็จะอาจจะเป็นลักษณะที่ทุกคนได้ยินทุกวันแต่ส่วนเล่นกับเพื่อนเนี่ยมันก็จะเป็นอีกแบบนึงนะครับซึ่งก็อาจจะมีความหยาบหลุดไปบ้างก็ต้องขออภัยเพราะว่ามันเล่นกับเพื่อนไงทุกคนน่าจะเข้าใจนะแต่ความสนุกมันก็จะเป็นอีกแบบนึงเลยนะครับเพราะว่าเวลาผมเล่นกับเพื่อนกับเล่นคนเดียวเนี่ยมันก็จะความสนุกคนละแบบกันเลยนะครับเอาล่ะเราก็จะคราฟอันนี้ให้ได้สามร้อยเกือบจะเสร็จแล้วนะครับนิดเดียวจะถึงสามร้อยไหมเนี่ยน่าจะถึงเนี่ยเหล็กเส้นมาโชะแชะโชะแชะได้ยังเอ่ยสามร้อยเรียบร้อยฮะผมได้สามร้อยแล้วนะครับถือว่าทำถูกหรือเปล่าอ่ะเรียบร้อยฮะแล้วก็รอสายไฟให้ได้สามร้อยกับเหล็กแผ่นได้ได้หนึ่งร้อยซึ่งเหล็กแผ่นตอนนี้ก็กำลังสร้างอยู่นะครับผมอ่ะเดี๋ยวทีนี้ผมก็น่าจะยืนเปื่อยได้สักพักนะอันนี้ผมคืออะไรบ้างเนี่ยอันนี้คือที่จิ้มของผมใช่ไหมอ๋อมันคือที่จิ้มของผมนั่นเองนะครับขอดูในเรื่องของตกแต่งนิดนึงฮะตอนนี้เนี่ยสิ่งที่เรามีมันก็เป็นแบบพื้นๆนะฮะซึ่งเราก็ทำการสร้างทุกอันแล้วนะ special นะครับมีอันเนี้ยที่ผมยังไม่ได้สร้างก็คือในส่วนของ Space Elevator นะครับเฮ้ยอันนี้คืออะไรอะลิฟต์อวกาศเหรอทุกคนคืออะไรผมอยากรู้เหมือนกันอู้ใช้ของเยอะจัดเลยนะฮะ เดี๋ยวผมไปเอาของเข้าตัวก่อนนะครับ <laughs> ไม่ไม่ใช่ทำของอะไรกันนะหมายถึงว่าไปเอาของเข้าตัวก่อนมันจะได้นับผมน่าจะมีคอนกรีตเยอะแล้วแหละผมว่านะนี่ไงเอามาดิเอามาเข้าตัวโอ้แป๊บนึงของในตัวเต็มฮะเออ storage ของผมมันเก็บได้เยอะแค่ไหนเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะถ้าเกิดมันไม่เยอะเดี๋ยวผมสร้างอ่าคอนเทนเนอร์ไปอีกอันเลยเฮ้ยได้เยอะอยู่นะครับเก็บของก่อนเดี๋ยวผมขออ่าเก็บของที่ไม่ได้ใช้นะฮะอย่างเช่นเอ้ยไอเหล็กพวกนี้เนี่ยแป๊บนึงนะฮะ <laughs> เหล็กก้อนเออควรจะต้องไปอยู่กับเหล็กก้อนสิวะชึบชึบเอาไปอุ้ยตอนนี้เหล็กก้อนเต็มฮะบอกเลยงั้นผมประหยัดไฟเออประหยัดไฟเบอร์ห้าดิถ้ามันเหล็กก้อนเต็มผมประหยัดไฟเลยนะครับนี่นี่นี่ปิดไฟก่อนไม่ต้องขุดนะครับเอาให้ล็อตนี้มันหมดก่อนนะครับเพราะว่าประหยัดไฟนะครับบอกเลยว่าไม่งั้นเนี่ยเราก็จะขุดเรียกว่าทำให้โลกแตกได้นะครับเพราะมันขุดสามอันเพราะว่ายังไงเนี่ยคอนเทนเนอร์มันเต็มอยู่นะครับมันก็ไม่จำเป็นต้องขุดต่อก็ได้นะครับประหยัดไฟไประดับหนึ่งนะครับทีละห้าหน่วยห้าหน่วยก็สิบห้าหน่วยนะครับไฟที่ใช้ที่บ้านเราเนี่ยก็จะได้แบบเรียกว่าน้อยลงปะถ้าเกิดผมใช้ไฟน้อยลงเนี่ยมันจะผลิตเรียกว่าเสียพลังงานน้อยลงปะเดี๋ยวผมขอไปดูแป๊บนึงหรือว่ามันเสียเท่าเดิมเฮ้ยถือว่ามันลดน้อยอยู่นะลดน้อยมากครับเวลาที่ไฟฟ้าที่ไม่ได้ใช้มันลดน้อยจัด เพราะว่ามันไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะครับ ส่วนโรงงานแปรรูปเนี่ยต้องใช้แบบรัวๆเลยนะครับ อ่ะยัดเข้าไปครบสองร้อยโอเค อะไรที่เราไม่ได้ใช้เนี่ยเราปิดไปก่อนนะครับ เพื่อที่แบบว่าไม่ให้มันโลกร้อนนะพูดง่ายๆนะครับ เรามาอยู่ดาวเขาก็ต้องรักษาแบบดีๆหน่อย เออ เมื่อกี้ผม แล้วเก็บของกันต่อฮะทุกคน เก็บของ อ่า ไอพวกอันนี้คือเอาไปทำอะไรได้เอ่ยนะครับ อ่า use craft colorful native flower flower ไป craft อะไรได้ อ๋อ craft พวกนี้เหรอ ไม่อันนี้มันคือไม้นะครับแล้ว flower ไป craft อะไรผมมีตั้งสองร้อยอันนะครับ ผมเก็บก่อนแล้วกันนะ น่าจะไปทำอะไร something แน่ๆเลยนะครับ โอเคฮะ เชื้อเพลิงขอเก็บไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ อ่า เนื้อซอมบี้ ทุย เนื้อเอเลี่ยนติดกับซอมบี้แล้วแต่ชีวิตนี้เล่นแต่เกมซอมบี้นะครับ เนื้อซอมบี้เฉยนะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวผมก็จะเอาคอนกรีตมาให้หมดเลยนะครับ ให้หมดล้าวเลยเนี่ยตรงนี้เนี่ย เอามา ชึบ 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 มันไม่ take all store เอามา โอเค เอามาแล้วครับ คอนกรีต ในตัวผมค่อนข้างเยอะนะครับ ดูซิว่าเราจะใช้ลิฟต์อวกาศเนี่ย มันจะเป็นอย่างไร เขาบอกว่ามันมันใช้ช่วยทำอะไรเอ่ย ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะนะ เออ เขาบอกว่าแป๊บนึงนะ ขอดูก่อน มันเป็นอะไรอ่ะ Unlock new tier in hub terminal อ๋อ คือถ้าเราสร้างไอ้ space ลิฟต์ space อันนี้เนี่ย มันก็จะขึ้นไปอวกาศได้ปลดล็อก new new tier อะไรเงี้ยเฟียวอ่ะ เออ เท่ดี เขาใช้ในส่วนของอันนี้เท่าไหร่เอ่ย อ่า ใช้ ห้าร้อยเรามา แปดร้อยนะครับ ก็เก็บไว้ในนี้ก่อนแล้วกัน โอเคฮะ ถือว่าเฟี้ยวอยู่ เดี๋ยวผมขอเก็บไว้ในนี้ก่อนนะครับ เพราะว่ายังไงเราก็ต้องมา craft มันอยู่แล้วนะครับ แล้วก็อีกอันนึง อีกอันนึงที่เราใช้เยอะๆเลยก็คือ เหล็กแผ่น สองร้อยห้าสิบ นะครับ ผมเหล็กเส้น สี่ร้อย แล้วก็สายไฟ หนึ่งพันห้าร้อย เนี่ยเนี่ยสายไฟน่าจะเยอะสุดนะครับ ประมาณนั้น ขอดูก่อนว่า tier ต่อไปคืออะไรทำอะไรบ้างนะครับ อยากรู้เหมือนกัน tier ต่อไป เอา tier นี้ก่อนไหม tier หนึ่งเนี่ย tier หนึ่งเนี่ยครับ เรายัง craft อะไรได้อีกไหม storage inventory นะครับ เราสามารถอัปเกรดได้ด้วยเหรอ ดูซิ ดูซิอืม organize แป๊บหนึ่งเนี่ย อัปเกรดยังไงวะ tier หนึ่ง ถ้าผมจะปลดล็อก tier หนึ่งต่อไปนะครับ โดยการที่เราจะได้สร้างไอ้เครื่อง เอ็ม เอ เอ็ม นะครับทำไรไม่รู้นะครับ เป็นในเรื่องของอุตสาหกรรม Object Scanner นะครับ Beacon อ่า Personal Storage นะครับ หรือว่ากล่องที่น่าจะใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็ Inventory Slot น่าจะเพิ่มหรือเปล่า แล้วก็ Slot Hand ก็น่าจะเก็บของที่แบบแขน <laughs> ใช่เหรอ แปลตรงตัว แล้วก็ Logistic นะครับผมเราก็สามารถที่จะมีสายพาน สามชั้นอะไรเงี้ยหรอ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมแล้วก็อันนี้เป็นสายพานแบบว่า manage นะว่าจะไปทางซ้ายทางขวาเนี่ยก็จะเป็น hub ของสายพานนั่นเอง เฮ้ย เริ่มดีนะ เริ่มที่จะมีอะไรดีๆ แล้วก็ในส่วนของ Foundation หรือว่า Base Building ของเรานะครับ เราจะไปสู่ของ tier หนึ่งเราต้องปลดล็อกของพวกนี้ก่อนนะครับ ก็คือต้องการ Milestone นั่นก็คือไอ้พวกนี้ใช่ไหมโอเค งั้นผมเอา quest นี้ก่อนเลย มันน่าจะง่ายครับ ปลดล็อก tier หนึ่งก่อนก็คือ อันนี้ สองร้อย เรามีแล้ว อันนี้อีกหนึ่งร้อย แล้วก็เหล็กเส้นอีกหนึ่งร้อย เฮ้ย สบายดิ ผมว่าน่าจะมีแล้วป้า เพราะว่าเราผลิตเหล็กเส้น กับผลิตอันนี้เยอะๆเลยนะครับ อ่ะ มาหนึ่งร้อย เรียบร้อยล่ะ ทีนี้เราก็จะปลดล็อก milestone นะครับ มา น่าจะพอแล้วนะครับผม base building ของเราน่าจะได้ปลดล็อกสักทีนะครับ เป็น tier ต่อไป ได้ยัง อ่าฮะ อ๋อ ขาดอันนี้เดี๋ยวโอเคฮะ สองร้อย ได้ยังเอ่ย บอกหน่อยว่าได้แล้ว เอ้า ทำไมมันได้แล้วมันยังไม่ขึ้นเอ่ย Base Mission Active อ๋อ ต้องเอาโยมาใส่ดิปะอ๋อ เป็นจังซี่นะครับ อ่ะ ใส่เข้าไป เราจะได้ปลดล็อกสักทีโว้ย อะไรอะ Launch Pod นะครับ คือกดสิครับ รออะไร อ๋อ
Milestone reached. You have unlocked several structures.
กดเพื่อปลดล็อกนะ ครับ เดี๋ยวเดี๋ยว pod will return
You need to provide the first needed to build.
เอาละผมน่าจะเข้าใจ ไอตัวนี้เนี่ยมันน่าจะเป็นของที่น่าจะขึ้นไปอัปเกรดของแล้วก็ลงเอามาให้เราได้แน่เลยครับ เพราะว่าสถานีของเราน่าจะอยู่บนอวกาศ แล้วเขาก็ส่งเราเนี่ยลงมาบุกป่าฝ่าดงกับโลกเอเลี่ยนนะครับ แล้วก็มาสร้างอุตสาหกรรมให้ได้นะครับ ผมเพื่อที่จะเอาของขึ้นไป เราก็คือทาสนั่นเอง <laughs> ประเด็นคือสิ่งต่อไปที่เราต้องปลดล็อกก็คือถ้าเป็น tier สองเนี่ยเราก็ต้องทำอ่า active milestone ต่อไปเรื่อยๆนะ ก็ต้องรอ tier หนึ่งนะครับผมเราสร้างของให้เสร็จก่อนนะครับ อย่างเช่นตอนนี้ tier ศูนย์เนี่ยเราสร้างของทุกๆอย่างนะครับผมเรียกว่าเป็นระเบียบเรียบร้อยของ tier ศูนย์แล้ว ต่อไปถ้าไป tier หนึ่งเนี่ยเราก็ต้องไล่สร้างอะไรที่เป็นการผลิตของ tier หนึ่งนะครับ มันก็จะได้ไปเป็นทีละขั้นทีละขั้นสุดท้ายเนี่ย tier เท่าไหร่เนี่ยเอ่อ complete space อ๋อนี่ไงตอนนี้เนี่ยเราอัปเกรดได้สูงสุดแค่ tier สอง ถ้าเราต้องการที่จะปลดล็อก tier ที่สี่ หรือว่าสร้างไอลิฟต์อวกาศต้องสร้างไอลิฟต์อวกาศก่อนนะครับโอเค แล้วใช้ของเยอะด้วยนะครับผมใช้สายไฟพันห้านะครับผมเอาไปผูกคอไข่วะนะเอาล่ะผมรอไอ้นี่ลงมาก่อนเมื่อไหร่มันจะมาวะยี่สิบห้าวิ ช้าจังเบยอุ้ยลงมาแล้วนี่ ใช่ปะวะโอ้ยโอ้ยมึงใจเย็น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 โอ้โหไอ้ห่าเอ้ยนึกว่าลงมาทับเรา ตกใจหมดเลยเอาล่ะผมอยากรู้เหมือนกันว่าสิ่งที่ผมจะได้จากมันเนี่ยมีอะไรแบบเฟี้ยวเฟี้ยวแจ่มๆบ้าง เราจะได้เอาไปใช้เนี่ยเป็นยังไงเอ่ยมาลงมาแล้วเด้อ กดตัว Q
Milestone exchange concluded.
เหมือนจะปลดล็อกบางอย่างครับ ในเรื่องของ Foundation นะ
Exit crater reentry complete.
สร้างพื้นบ้านได้นะครับผมโดยใช้ซีเมนต์และคอนกรีต อือฮึแล้วสร้างแล้วยังไงต่อ สร้างไปทำอะไร เอออยากรู้เหมือนกันว่าพื้นบ้าน สร้างไปทำอะไร เดี๋ยวผมลองดูแป๊บหนึ่งนะครับ หรือว่าเราสามารถสร้างพื้นแล้วก็เอาของวางบนพื้น หรือเปล่าเพื่ออะไร คือผมไม่รู้เหมือนกันว่าการที่เราจะสร้าง ramp หรือสร้าง foundation ไปเพื่อทำอะไรเอ่ย อ๋อ คือมันเป็นพื้นเอาไว้วางสำหรับสร้าง Factory นะครับผม ก็คือเราอาจจะวางพื้นแล้วก็เอาไอ้นี่ฮะ ไอ้บริเวณของอ่าไอ้อย่างเงี้ยเวิร์กช็อปเนี่ยไปวางไว้ นะครับผม เดี๋ยวผมขอดูก่อน ขอลองทำสักหนึ่งอันนะครับผม ทำสักหนึ่งอัน เอาคอนกรีตมา มันต้องใช้คอนกรีตใช่ไหม ผมขอเอานี้ออกก่อน แฮปออกก่อน ฟืบ เอาล่ะ เดี๋ยวผมจะลองวางสักหนึ่งอันนะครับผมแบบเฟี้ยวเฟี้ยว foundation อันนี้ก็เป็น foundation สูงหน่อย เฮ้ย บ้าน่ะ สมถุยน่ะ เฮ้ย นึกถึงเกมสร้างบ้านอย่างเช่นแบบเกม Survival อย่างเช่นเกม Rust อะไรอย่างนี้เลยครับ เดี๋ยวผมจะวางไว้ตรงเนี้ย มันน่าจะสวยดี เอาแบบข้างหลังตรงนี้นะ มีบันได ramp ขึ้นไปด้วยนะครับ ผมว่าถ้ามี ramp ก็น่าจะเฟี้ยวสุดๆเลย อ่ะ ลองสร้างสักหนึ่งอันก่อน โอเค เป็นฐานบ้านขึ้นไปอย่างนี้ใช่ไหม แล้วเราก็สามารถที่จะสร้าง ramp ขึ้นไป ramp คูณสี่ ramp คูณสอง อ่าฮะ แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้คือ ramp เหรอเนี่ย ทำไมมันดูใหญ่โต อ๋อ หู ramp ใหญ่ เอามาทำไมล่ะพี่ อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ramp อ่า เอาฝั่งนี้ดิ อุ้ย โอ้โห มันเป็น ramp ใหญ่เลยนี่หว่า มันไม่ใช่ ramp แบบเล็กๆอ่ะ มันคือ ramp ใหญ่ อ๋อ อันนี้คือ ramp โค้ง เฮ้ย อันนี้ดิ โอ้ ก็คือตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะวางในส่วนของอ่า ที่ craft เราได้ใช่ไหม ถามจริง อ๋อ มันล็อกให้เลยนะครับ นี่นี่หันหน้ามาฝั่งนี้ หันหน้ามาฝั่งนี้ได้ไหมอ่ะ วางได้ปะเนี่ย อ๋อ วางทำไม <laughs> ผมจะวางทำไม ในเมื่อวางแล้วอันนึงเนี่ยมันลอยลงมาอย่างนี้เนี่ย ผมจะวางทำไม <laughs> เออ มันคือมันก็แปลกๆตาเดียนะ เออ มันคือผมว่ามันน่าไปทำ station อะไรแบบสวยๆได้นะครับ ซึ่ง <laughs> ขออนุญาตครับแงะทิ้งก่อน เดี๋ยวผมค่อยมาทำการ renovate ต่อแล้วกันครับใน part ต่อไป ขอไปนั่งคิดก่อนว่าจะสร้างยังไงให้มันสวยๆอะซึ่งตอนนี้เนี่ย ผมมีโรงงานเจียเหล็กแบบเฟี้ยวๆละ ก็สบายละ ไม่ต้องคิดอะไรมากฮะ ตอนนี้เรามีเหล็กแผ่นใช้ เดี๋ยวสักพักมันก็น่าจะเต็มโกดังนะฮะ แล้วก็เหล็กอันนี้ใช้เหล็กเส้น สายไฟนะครับ สี่ร้อยแล้วเนาะ ก็น่าจะโอเคฮะ เอาล่ะทุกคนก็เดี๋ยว part นี้ผมขอพักไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เราปลดล็อกอีกหนึ่ง tier แล้ว เดี๋ยว part ต่อไปเราน่าจะ ทำได้ดีขึ้นกว่านี้นะครับผมแล้วก็ต้องมีการสร้างพื้นอย่างที่เขาปลดล็อกเข้ามาเนี่ย foundation นู่นนี่นั่นนะครับผมแล้วก็กำแพงนู่นนี่นั่นอ่ะ ซึ่งเฟี้ยวดีนะผมชอบนะ เอาล่ะ เจอกันใหม่ตอนหน้านะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะ ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่อง Big Boss What the Fuck ด้วยนะครับผมกดไลค์กันเยอะๆนะครับผมฝากกันนิดนึงนะ ก็ใครที่อยากจะสนับสนุนนะครับผมโดยตรงเลยก็สามารถที่จะ donate ลิงก์ใต้ล่างได้ด้วยนะครับผมวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ตอนหน้าครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย